สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสาธิตการสร้างตัว PID Control นะครับ ไปบนตัว ESP32 โดยใช้ตัว Library FreeRTOS และเสร็จแล้วเราก็จะทำตัวนี้ให้เป็น IoT ด้วยนะครับ ก็คือจะตั้งแต่เริ่มต้นว่าทำยังไงนะ สำหรับบอร์ดที่ใช้ทดลองก็จะเป็นบอร์ดตัวนี้ที่เรียกว่า Rack 3นะครับ ก็คือว่าเราจะ จำลองการทำงานของถังน้ำ3ระดับอันนี้นะฮะ โดยมี flow ไหลเข้าแล้วก็ output ของ plant เนี่ยเป็น flow ที่ไหลออกนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ถ้าเราเขียนเป็น transfer function เนี่ยมันก็ได้เป็น แบบนี้นะครับ transfer function ซึ่งถ้า normalize แล้วนะฮะเมื่อ normalize แล้วก็จะเป็นลักษณะของ1ส่วน f 1 3นะฮะซึ่ง ตัวนี้ก็ใช้ในการ ศึกษาในหนังสือระบบควบคุม นะแล้วเสร็จแล้ว เราจะ ทำการจำลองตัวนี้ได้โดยการทำเป็นวงจร RC เนี่ยนะครับ3ภาคใช่ไหมครับ ถ้าเราเลือก RC ให้มัน มีค่าที่คูณกันแล้วเป็น 1 จริงๆแล้วทำค่าของแต่ละภาคนี่ก็คือ 1 ส่วน RCS บวก1ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้า RC เราเลือกค่าให้มันคูณเป็น1ก็ได้เป็นแต่ละภาคก็เป็น1ส่วน S บวก1แล้วเรามาต่อกัน 3 ภาคโดยมี op amp เป็น buffer นะครับ เราก็จะได้เป็น transfer function นี้ออกมา ซึ่งไอ้เจ้าตัว plant นี้เนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปในตัวบอร์ดนี้นะครับ เป็นตัว op amp แล้วก็มีเป็นวงจร RC อยู่ในนี้ นอกจากนั้นเรายังสร้างตรงส่วนไปที่เป็นสวิตช์นี้นะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการรบกวน สมมุติว่าเรามีตัวอะไรมาอุดตันที่ตรงส่วน flow rate ของ output เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณได้เหมือนกับว่าเป็นการรบกวนที่ plant ของ ที่ output ของ plant ใช่ไหมฮะ แล้ว เราก็ การ implement เราใช้ตัว ไอเนี่ยนะครับ voltage divider เมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บ ไอ R ตัวนี้ก็จะต่อกับกาวทำให้แรงดันตรง output นี้ตกลงนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เราจะทดลองว่า เราสามารถจะเช็คได้ว่า PID เนี่ยมันสามารถจะขจัดการรบกวนที่ output นี้ได้ หากการทดลองถ้าเป็น Open Loop เนี่ยนะครับ เราเห็นว่าเมื่อกดสวิตช์ปุ๊บ ไอ้แรงดันที่มันมีค่าอยู่ล่างมันจะตกลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า voltage divider ทำงานนะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจกับว่าจาก PID ที่เป็น time function ในรูปของ continuous time เนี่ยนะครับ ถ้าเราแปลงมันกลายเป็นตัว discrete time และแปลงเป็นอัลกอริทึมนะครับ มันจะมีหลักการยังไงนะซึ่งผมได้ทำตรงส่วนนี้ไว้ในตัว GitHub ของ Control Python เนี่ยนะครับ ผมจะมีตรงโมดูลต่างๆ ซึ่งโมดูลที่ 7 เนี่ยได้พูดถึงการแปลงนะฮะเป็นจาก continuous เป็น discrete นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่าง นะครับ การแปล 3 วิธีนะครับ มี forward difference backward difference แล้วก็ bilinear ซึ่ง bilinear transform เนี่ยจะให้ผลที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่า ยกตัวอย่างของตัว PID control นะฮะ ตัวนี้ สมการ PID ในเวลาต่อเนื่องเนี่ย ถ้าแปลงโดยระบบ แปลงโดยวิธี bilinear transform นะครับ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้ เพราะนั้นเราก็จะเริ่มจากอันนี้แหละนะฮะ แล้วก็เราทำนี้ให้กลายเป็นอัลกอริทึมได้ยังไง นะ โดยที่การแปลงเนี่ยเราจะแปลงโดยใช้ตัวซอฟต์แวร์เข้าช่วย เช่นพวก MATLAB เข้าช่วยนะฮะ แต่วิธีการที่ดี สำหรับการเขียนโปรแกรมก็คือการแปลงด้วยมือนี่แหละนะฮะ เราก็จะจากสมการนี้เราก็ แปลงมาแล้วก็เราหาว่าไอ้เจ้าตัว output ของมันนี่จะประกอบด้วย 3 เทอมนะครับ ก็คือ เทอม proportional integral แล้วก็ derivative นะครับ แล้วเราก็หาแต่ละเทอมออกมานะฮะ วิธีการนี้มันดีเพราะว่าถ้าเราแปลงด้วยมือเนี่ย ไอ้ตัวเทอมไอ้ค่าของ ไอ้อัตราขยายนะครับ KPK KD อะไรพวกนี้มันก็ยังติดอยู่ใน ตัวสัมประสิทธิ์นี้ใช่ไหมฮะ KIT เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแทนค่าตัวนี้ไปในโปรแกรมปุ๊บเราคำนวณสัมประสิทธิ์ออกมาปุ๊บมันก็จะได้ ค่าของตัว สัมประสิทธิ์ในโปรแกรมออกมาทำให้เราสามารถจะเปลี่ยนค่าต่างๆได้ในโปรแกรมนะฮะได้โดยง่าย ถ้าใช้พวก MATLAB เหล่านี้มันก็จะกลายเป็นตัวเลขตัวหนึ่งแล้วเวลาเราจะทำแปลงค่าอะไรเราก็ต้องไปทำใน MATLAB อีกทีหนึ่งเราก็ไม่สะดวกใช่ไหมฮะไม่สามารถจะเปลี่ยนค่าได้ทันทีในโปรแกรมนั่นเอง จากที่เราแปลงด้วยมือนะครับเราก็เอามาใส่ในโปรแกรมโดยเรานิยามพวกไอ้ coefficient ต่างๆนี่ใช่ไหมฮะที่ผมนิยามไว้ในนี้นะฮะใส่ไปในโปรแกรม และเสร็จแล้วตัวอัลกอริทึมของมันเนี่ยก็จะอยู่ นะไฟล์นี้มันจะยาวนิดนึง นะเพราะว่า เราจะใช้ตัว FreeRTOS มาด้วยนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะเป็นตัว PID control แล้วก็อ่านค่า มาจาก A to D นะแล้วอาจจะมีการ average หรือไม่นี่ขึ้นอยู่กับตัวแปร แล้วก็เราก็เอาตัว control มาใส่ตรงนี้นะฮะที่เราได้จากสมการนี้นะฮะโดยเราอาจจะเลือก control เป็น PID หรือว่าถ้าเกิดจะ implement control อื่นก็ใส่เข้าไปในที่อื่นได้ แต่ตรงนี้เป็นส่วนที่ ของ PID นะครับ โอเค และที่สัมประสิทธิ์พวกนี้เนี่ย มันเป็นเทอมของพวก TKI เพราะฉะนั้นมันก็มีการอัปเดตใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปใส่ ในฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่เห็นว่าเป็นไฟล์ที่ยาวมากแต่นี่คือ PID update นะครับ พอ user มีการเปลี่ยนแปลงพวก KP KID เนี่ยเราก็มาเรียกฟังก์ชันนี้แล้วก็คำนวณค่าสัมประสิทธิ์ใหม่นะฮะ แล้วก็เอาไปใส่ ในตัว PID algorithm นะฮะ โอเค ทีนี้ เหตุผลที่มัน เป็นยาวเพราะว่าเราใช้ นะเราใช้ FreeRTOS นะครับ แล้วก็ผมก็จะสร้าง PID เนี้ยให้อยู่ใน task 0ซึ่ง task 0เนี้ยไปรันใน core 0นะครับทำให้ ตัว controller เนี่ยรันอยู่ใน core ประมวลผลที่แตกต่างจาก core อื่นนะฮะ ก็จะไม่มีอะไรไปรบกวนมันได้เลย ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีสมรรถนะที่ดีนะครับส่วน core หนึ่งก็จะเป็นการ ส่ง Data ออก Serial Port อะไรพวกนี้หรือว่ามี OID ก็อาจจะใส่หรือว่าการ สื่อสารกัน NETPIE นะครับ และอันนี้ก็ยังทำ Plant Simulation ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวบอร์ดนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ตัวบอร์ดเราก็ใช้เป็น Plant Simulation ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะทดลองโดยใช้ตัวบอร์ดนี้นะครับ เป็นตัว Simulate ระบบถังน้ำเมื่อกี้นั่นเอง ในขั้นแรกเนี่ยเรายังไม่ทำให้มัน IoT เพราะนั้นเราจะยังไม่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็ NETPIE ผมก็จะมี flag นะครับ ผมเซตให้ NETPIE เป็น0นะฮะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้มันก็จะทำงานโดยไม่ต้องเชื่อมต่อ นะครับกับ NETPIE นะฮะ แล้วลองอัปโหลดนี้ไปบนบอร์ดดู สิ่งแรกที่เราสนใจก็คือเราอยากจะดูว่า Step Response ของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับ การ Simulate นะครับ การ Simulate ทางทฤษฎีเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอา Data เนี่ยไป plot ได้นะครับ โดยผมอาจจะสั่ง Step Data แล้วผมต้องการ step ไปที่ค่าไม่สูงมากนะครับ อย่างเช่น 0.3 นะฮะ ถ้าสูงเกินไปมันจะเกิด saturation ขึ้น มันก็ทำให้ ค่ามันแตกต่างกันมากนะฮะ โอเค นี่เราก็เห็นว่า Data ถูกส่งมาที่ Serial Port นะ แล้วเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะมีตรงส่วนของ โน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งที่ผมจะเอาตัว Data เนี่ยไปใส่แล้วก็ compare กันนะฮะ compare กัน เพราะฉะนั้น ผมก็จะ copy เอาเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวเมื่อกี้มาทั้งหมดนะที่ผมให้มันพลอตมาประมาณ พลอตมา200 จุดนะครับ 200 จุด ก็เป็น ค่า step แล้วเราก็ copy อันนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็มา มาที่ตัว plan นี้นะครับ โอเคใหญ่ๆนะ แล้วเราก็เพจไปที่เซลล์เซลล์หนึ่ง นะผมจะใช้ตัว NumPy Matplotlib แล้วก็ใช้ Control Library นะครับเรา run เราเรียกตัว Library ก่อน แล้วก็ run ตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะเอา Data นี้เข้าไป แล้วผมสร้างฟังก์ชัน PID compare นะครับโดยเอา Data มาใส่ในฟังก์ชันนี้นะฮะแล้วก็ ตัว โอเค ก็คือเราก็จะมีตัว simulation อยู่ในนี้ แล้วก็ data นี้ไป compare ใช่ไหมครับ เราใช้ตัว control step response เนี่ยก็คือตรงส่วนที่เป็น simulation นะครับ แล้วก็ลองรันนี้ดูแล้วก็ นะอันนี้ก็คือเอาพูดใหม่ นะเมื่อกี้ของเดิมเราจะเห็นว่าตัวมันจะมีลักษณะ characteristic ที่คล้ายกันนะครับคล้ายกันแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะ delay ไปเหตุผลของการ delay ก็คือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะมัน saturate เพราะว่า output ของมันเนี่ยมันไม่สามารถจะส่งค่าเกินไอ้3.3 โวลต์ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่มันคำนวณมาเนี่ยมันค่ามันสูงกว่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยตรงส่วนต้นมันจะช้ากว่าไอ้ตัวที่เป็นทางทฤษฎีนะครับ แต่ถ้าเรามองลักษณะสมบัติ ของตัว PID control เนี่ยจะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับความ ลักษณะของ overshoot อะไรต่างๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะช่วยยืนยันกันเราว่าไอ้เจ้าตัว PID control ที่เรา implement เนี่ยมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ก่อนที่เราจะทำให้ตัว PID ที่เป็น IoT เนี่ยเราก็ต้องเช็คเจ้า command ต่างๆ ว่าเวลาเราคีย์ command ผ่านไปที่ตัว serial port นั้นเนี่ยมันสามารถจะรับ command ได้ไหมอย่างเช่น ผมจะเซต KP เท่ากับอะไร ค่าอื่นเนี่ยค่า 7 สมมุตินะมันก็สามารถที่จะเซต KP เป็น 7 แล้วก็คำนวณสัมประสิทธิ์ของ PID ใหม่นะฮะ ถ้าตัวนี้ work เนี่ย ต่อไปเราก็สามารถจะทำ IoT ได้เลย เราก็ส่งแทนที่เราจะส่งจาก serial port นี้ใช่ไหมฮะเราก็ให้ตัว Freeboard 7นี่เป็นตัวส่ง KP นี้ให้กับ ตัวบอร์ดคราวนี้เราก็พร้อมที่จะทำให้มันเป็น IoT แล้ว เราก็ล็อกอินเข้าไปที่ NETPIE ใช่ไหมฮะ2020 แล้วเราก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะฮะแล้วก็สร้าง สมมติชื่ออยู่ไว้หนึ่งง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ตัว device นี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอา ค่าพวกนี้ไปใส่ในตัวของ โปรแกรมใช่ไหมครับ ตัวโปรแกรม Arduino นะฮะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ Client ID ก็มาที่ Client ID แล้วก็ตัว Token นะครับ Token ก็มาที่ โอเค เดี๋ยว เอามาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ครับ ตัวโทเก้นก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ Secret นะครับ แล้วก็ใส่ SSID password ที่ Wi-Fi ที่เราใช้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ set flag ที่ NETPIE นี้ให้เป็น 1 นะครับ เพื่อว่าเพิ่มมันจะได้เชื่อมต่อกับ NETPIE ได้นะฮะ แล้วก็อัปโหลด นะครับ นี้ก็จะเห็นว่าสามารถจะเชื่อมกับ Wi-Fi แล้วก็ Attempt MQTT Connect หมายความว่าเชื่อมต่อกับ NETPIE ได้แล้วนะครับ เราลองดูตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นออนไลน์ใช่ไหมครับ ไม่เป็นออนไลน์ แล้วก็ค่า Data ต่างๆ มันก็จะเขียนไปที่ Shadow อันนี้ก็หมายความว่ามันพร้อมแล้วที่จะสร้างเป็น IoT นะครับ ต่อไปเราก็จะสร้าง Freeboard ได้ โอเค เราก็ไปที่คลิกที่ Freeboard นี่ใช่ไหมฮะ แล้วก็สร้างคีย์บอร์ด สร้าง Freeboard นะครับจะชื่อ Freeboard Freeboard 1แล้วกัน โอเค คลิกเข้าไปที่ Freeboard แล้วก็เราก็จะต้อง add data source ใช่ไหมฮะ data source 1 ง่ายๆแล้วกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาข้อมูลมาใส่นะฮะก็ข้อมูลแล้วก็ไปเอาจาก device list นี่นะครับ ก็คือ client ID กับ secret ใช่ไหมครับ client ID มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ secret Save นะฮะเราได้ data source แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนี้เราก็สร้างตัว panel ต่างๆนะฮะ แล้วก็คลิก save เป็นระยะนะที่ panel เราก็อาจจะสร้างตอนแรกเราเอา gate ก่อนนะฮะ gate R อะไรเงี้ยนะครับ โอเค unit ใส่นะ range 0ถึง3 3 โอเค แล้วเราก็เลือกจากตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ เราก็เลือก Data Source Shadow เพราะว่าค่าต่างๆมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ จะมีตรงส่วนของการปรับพวก slider เนี่ยนะครับ ก็คือว่าส่วนที่ส่งคำสั่งอันนี้มันจะไม่มี help ให้ เราก็ต้องจำ format มันได้ว่าก็คือ NETPIE publish นะฮะ NETPIE แล้วก็ชื่อของ data source นะครับ แล้วก็ publish แล้วก็ ตรงนี้ topic คือ message command เพราะว่าเราใส่ในโปรแกรมแล้วว่าไอตัว add message command เนี่ยคือการส่งคำสั่ง ให้จากตัว คีย์บอร์ดไปยังตัวบอร์ดนะครับ และเสร็จแล้วเราก็สั่ง step เท่ากับ แล้วก็ค่าของไอเจ้าตัว slider ในขณะนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น format ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นว่าเราจะปรับค่า R โดยการปรับ slider ที่ค่าก็จะเปลี่ยน แล้วไอ้ตรงนี้มันก็แสดงในตัว Serial Monitor ว่าคำสั่งนี้ส่งไปได้ถูกต้องนะครับ ถ้าไปเป็น message command แล้วก็สั่งที่ส่งไปคือ step เท่ากับค่าของ slider นี้ นะ เพราะถ้าเราเข้าใจตรงส่วนนี้เราก็สามารถที่จะทำ slider อื่นๆที่เป็น ตัว KP KI KD อะไรต่างๆได้นะครับ โอเค พอทำออกมาเสร็จก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวปรับ KP KI KD ความจริงมันมีพารามิเตอร์เพิ่มอีกนะ แต่ว่านี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ สั่งงานได้อย่างเช่น ปรับค่า reference command ใหม่ ปรับค่า KP ก็จะรับค่าไปใช่ไหม ปรับค่า KI นะฮะ คนนี้ปรับไอ้เจ้าตัว moving average สำหรับ A to D นะครับ ก็เซตเป็น on ได้ เป็น off ได้ นะครับ มันก็รับ ข้อมูลไปตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว PID ที่เป็น IoT แล้วสามารถจะปรับได้จาก ระยะไกล แล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเรา ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ นะมี user คนหนึ่งปรับจากตัวหน้างานเนี้ยก็สามารถที่จะปรับได้ แล้วก็จะเห็นว่าตัว slider ของ KP นี้ก็จะต้องเปลี่ยนไปตามค่าที่เป็นจริงในขณะนั้นด้วยนะฮะ